วัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Resident Evil Mobile นั่นเองนะผู้ชมครับเป็นเกมที่โด่งดังใน PC แล้วก็พัฒนาลงในมือถือกันอีกแล้วนั่นเองนะผู้ชมครับเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะขออนุญาต preview เวอร์ชัน PC ให้ชมกันนะครับเพราะว่าในส่วนของตัวมือถือผมไม่รองรับนั่นเองนะผู้ชมครับย้ำกันอีกรอบนึงนะครับตัวเกมมีให้เล่นทั้งมือถือแล้วก็ PC เลยนั่นเองนะผู้ชมครับเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกและรูปแบบการเล่นคร่าวๆกันครับโอเคครับผมแล้วตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้ย้ำกันอีกรอบนึงนะตัวเกมมีทั้งมือถือแล้วก็ PC เลยนั่นเองผู้ชมครับอันนี้จะเป็น preview จากเวอร์ชัน PC ที่ผมเอามา preview ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะเพราะว่าเวอร์ชันมือถือนะครับมันไม่รองรับนั่นเองนะครับผมเนาะตัวเกมมีภาษาไทยด้วยนะครับโอเคต้องไปรับโทรศัพท์
Just a sec.
แป๊บเดียวแป๊บเดียว อันนี้อะไรวะเดี๋ยวสนใจอย่างอื่นก่อน <laughs> สนใจอย่างอื่นกันเฮ้ยโทรศัพท์อยู่นี่ กำลังเดินเข้ามาครับ รับไป ฟึบ อ่ะใครโทรมา
Hello?
อายุโอ เคเป็นได้นายเหรอ
Is that you? What the hell is that thing?
อันนี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับมันตัดฉากมาแล้วผมตัดฉากมาแบบรวดเร็วนะครับ มันกำลังตามมาว่ะท่านผู้ชมครับโอ้โห my god มันตามมาเร็วขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ my god แล้วเราจะทำไงดีวะ ตรงนี้ออกจากที่นี่ หนียังไงล่ะก็มีทางเดียวเนาะหน้าต่างไงล่ะ มันจะไปไหนได้กว่านี้อีกนะครับผม
No way.
โอเคไปทางนี้เข้าไป เดี๋ยวมันก็ตามเรามาได้แน่เลย โอ้โห my god ตกใจเล็กน้อยนะครับนะ โอ้พี่มาแบบนี้เลยเหรอ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ท่านผู้ชมลูกพี่จะลากผมไปไหน เอาโทรศัพท์ปาได้ไหมโอ้โหโดนไปครับหนึ่งกระบวนท่าครับ นะ เราต้องหนีจากตรงนี้ไปให้ได้นะครับ นะ ไปยังไงดีวะเนี่ยเอาไปต่อไปกันต่อครับไปกันต่อ โอ้ my god โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโอ้ my god มันจะลงไปถึงข้างล่างเมื่อไหร่ละนี่ นี่ครับนี่ครับนี่ครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ my god โดนอีกแล้ว <laughs> ก็ซ้ำกำซ้อนคือโดนบ่อยเหลือเกินนะครับนะโอ้ my god หลบได้แบบนิดหนึ่งนะนี่ถ้าเป็นในโจโจ้นะ ทำแบบเครียดนะแต่แม่งสวนกลับได้ตลอดนะ โอ้ลูกพี่ ทำอะไรวะเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไปจ้าไปวิ่ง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 ทางออกอยู่นี่ไปโดดลงไป มันจะรอดไหมเนี่ย มันออกมาไม่ได้นะครับ นี่มันโดนปิดไป แต่เดี๋ยวเราก็น่าจะเจอกันอยู่อีก นิดนึงนะครับ เรามาดูกันนะครับผมเราจะวิ่งรอดจากตรงนี้ไปได้หรือเปล่าเอ้ยภาพสวยนะ ภาพสวยภาพสวย โอเคเราต้องออกจากเมืองนี้นะครับ เป้าหมายของเรานะครับ มาทางนี้นะครับ แบรด โอเคก็บ้าแล้วนะครับ
Damned if I know.
อ่ะอันนี้เราสามารถข้ามได้นะ แล้วก็
This all happened so fast.
ไปครับ
One fucked up thing always leads to another.
ไปได้แล้ววิ่งช้ามากนะครับผม ไปเร็วไปเร็วไปเร็วโอ้โหโรงหนัง โอ้โหภาพยนตร์บน ข้างบนน่าดูมากเลยนะ วิ่งได้แล้วนะครับชิปได้แล้วชิปได้แล้ว
Dreaming.
จะชิปหายหรือเปล่าไม่รู้นะวิ่งไปทางนี้โอ้ my god
Brad! Here they come!
ซอมบี้ มาแล้ว โอ้ my god
So many.
เยอะเหลือเกินนะครับ ทำไงเราอะ วิ่งสิจ๊ะ วิ่งสิจ๊ะ เข้าไปข้างในครับ เข้าไปเร็วปิดประตู ปิดประตู จะกันได้ไหมเนี่ยหรือเพื่อนเราเรียบร้อยแล้วอาฮาเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนเราเรียบร้อยไปแล้วนะครับ
I'm sorry, Brad.
เราก็ต้องหนีสิครับ เฮ้ยอาวุธมาพี่ตำรวจขออาวุธหน่อย ขออาวุธหน่อย ขออาวุธหน่อย โอ้ยมากันเยอะแท้ล่ะ ไปสิจ๊ะกระสุนหมดแล้ว เรียบไปแล้วโอ้ my god มันอะไรกันนะกันหนาวะเนี่ย กระสุนก็น้อยนิดอยู่แล้วนะครับโอ้โห ทางไหนนี่ คือทางมันฟลิกมาอยู่แล้วใช่ไหมว่าเราต้องไปทางนี้เนาะ โหทางแม่ง
Parking garage. Got it.
จะหลุดจากตรงนี้ไปได้ไหมเนี่ย โอ้ผมว่ามันไม่ใช่คนอ๋อคน ไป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  ไป
Hey, come on. There's a helicopter waiting to take you to safety.
ไปไปไปตามเข้าไปตามเข้าไปมันขังตัวเองอยู่ในนี้แน่เลย
The parking garage isn't far. I can take you there.
อ่ะที่นี่คือที่ที่ปลอดภัยแห่งเดียวจะขังตัวเองอยู่ในเซฟ โอเคตามใจเขา เฮ้ย เราก็มีแล้วนะ โอเค นี่แน่ เอาเฮ้ยทำไมมัน ไอ้นี่ไม่ได้เหรอ ติดตั้ง อ่ะ โอเคไป ไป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  ไปยังไงวะเนี่ย โอ้โห my god ต้องหาหลบซอมบี้ไปอย่างนี้เลยเหรอ my god โอ้โห ตกใจบ่อยจังวะ <laughs> มันก็ตกใจเกินนะ นี่เราอยู่ในเมือง Raccoon City ใช่ป่ะ โอ้ my god อาวุธจัดการสิจ๊ะ โอ้โห เปลืองกระสุน เปลืองกระสุนนะครับ จ้วงแล้วกันเปลืองกระสุนชิป มากดไป อ่ะลิฟต์ค้างไหมเนี่ย โอ้โหโอ้โหถีบไปเอาสักทีเอาเนื้อหนึ่งบนท่าถีบไปเรียบร้อยครับขึ้นไปข้างบนได้แล้วโอ้ my god เร็วๆเซ่เร็วเซ่เร็วเซ่ ผมว่าเปิดไปแม่งเจอซอมบี้หรือเจอบอสหรือเจออะไรหรือเปล่านะ ผมเคยเล่นสมัยเพวันนะแล้วก็จำไม่ได้แล้วนะครับResident Evil นะ โอ้ my god เขาจะช่วยเราหรือเปล่า ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เขารอเราอยู่ มีแววว่าเราจะไม่ได้ขึ้นนั่นไงผมว่าแล้ว อ้าว ใครทำอะไรวะ อันนี้มันเป็นเหมือนทุกเรื่องนะเหมือนทั้งในหนังทั้งในเกมอะไรแบบนี้นะเราจะหนีได้แล้วก็น่าจะต้องมีอะไรบางอย่างโอ้ my god
Sorry.
ลูกพี่มาอีกแล้ว สตาร์ทชนมันเลย โอ้โห
Start, damn it!
โอ้ my god มันก็ตื่นเต้นเกินไปนะ
It's my turn, bitch!
ชนเลย นี่ โอ้โหหนักกว่าเดิมอีก หนักกว่าเดิมอีกพอเดือนนี้โดนชนหนักกว่าเดิมอีก เอายังไงดีแล้วนี่ ชนไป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 ลีกระเด็นลงไปแล้วก็ตกลงไปพร้อมกันโอ้ my god โอ้โหเวียนหัวมาก นี่ครับ ติดไฟเลยนะมันลงมานะครับ ใครวะ อุ้ย ใครมาใครมา โอ้โห มาแบบจัดเต็มครับตู้มาไปครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะก็ใครสนใจไปลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ